มนุษย์โลกถือว่าสูง กว่าบรรดาสัตว์ ธรรมก็สูงกว่าโลก เพราะฉะนั้นธรรมกับมนุษย์จึงเป็นคู่เคียงของกัน มนุษย์ก็เหมาะสมกับธรรม ที่จะควรรับธรรมไว้ประพฤติปฏิบัติธรรมก็สมควรแก่มนุษย์ ที่จะเทิดทูน สักการะบูชา นอกเหนือจากนี้ก็ไม่มองเห็นอะไร พูดถึงเรื่องความเลิศความประเสริฐในหลักธรรมชาติ ของสิ่งอะไรสากลที่มีอยู่ในโลกนี้ ไม่มีอะไรที่จะ เยี่ยมยิ่งกว่าธรรม และความฉลาดของโลกก็ไม่มีใครจะเยี่ยมยิ่งกว่ามนุษย์เรา ในโลกมนุษย์นี้ จึงเหมาะสม กับมนุษย์ที่ มีธรรมภายในใจ แต่ไม่เหมาะสมที่ เป็นมนุษย์สักแต่ร่างไม่ปรากฏว่ามีธรรมภายในจิตใจเลย อันนี้เป็นที่น่าเสียดาย ภูมิแห่งมนุษย์ทั้งชาติ ไม่มีธรรมเป็นเครื่อง สถิตอยู่ภายในจิตใจเลย นี่เราทั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัติได้นับถือพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นสิ่งที่เลิศประเสริฐอยู่แล้วโดยหลักธรรมชาติ ของธรรม จึงชื่อว่า เราเหมาะสม ทั้งได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ทั้งได้นับถือพระพุทธศาสนาได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ตามกำลังความสามารถของตนเฉพาะอย่างยิ่งทางจิตตภาวนาเป็นสิ่งสำคัญมากที่จะได้มองเห็นเหตุผลต่างๆซึ่งมีอยู่ภายใน ตัวของเราและภายนอก ทั้งใกล้ทั้งไกลรอบด้าน จะได้เห็นด้วยภาคปฏิบัติ คือจิตตภาวนา การภาวนา ท่านถือเป็นสำคัญที่สุดในภาคปฏิบัติ ของศาสนาหรือการปฏิบัติศาสนา ครั้งพุทธกาลจึงถือภาคปฏิบัติ เป็นเยี่ยม เช่นท่านกล่าวไว้ว่าปริยัติ ปฏิบัติ ปฏิเวธ ปริยัติได้จากการศึกษาเราเรียน ปฏิบัติได้แก่ศึกษาเราเรียนมา เป็นที่เข้าใจแล้วก็ ประพฤติปฏิบัติตามเส้นทิศทางเดินที่ได้เรียนมาแล้วนั้น ปฏิเวธได้แก่ความรู้แจ้งแทงตลอดคือรู้ไปโดยลำดับลำดับจนกระทั่งถึงรู้แจ้งแทงตลอดโดยทั่วถึง ภายในจิตใจของตน ธรรมทั้งสามนี้เป็นสิ่งที่เกี่ยวเนื่องกัน แล้วปริยัตินั้น ในครั้งพุทธกาลส่วนมากท่านเรียนเฉพาะ เรียนจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้ามากกว่าอย่างอื่น สำหรับผู้จะเป็นสาวกอรหันต์ส่วนมากเรียนจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า เรียนอย่างไร ขณะที่ท่านบวชท่านสั่งสอนตจะปัญญกกรรมฐาน เช่น จะว่าเอหิภิกขุปสัมปทาท่านจะเป็นภิกษุมาเถิดธรรมเรากล่าวดีแล้วนี่ก็สอนธรรม เป็นเครื่องดำเนิน การสอนธรรมเป็นเครื่องดำเนินนั่นแหละเป็นการให้โอวาท ผู้ที่สดับตรับฟังในขณะที่พระองค์ท่านให้พระประทานพระโอวาทก็ชื่อว่าการเรียนด้วย และการปฏิบัติไปในตัวด้วย การเรียนว่าสิ่งนั้นเป็นนั้นสิ่งนั้นเป็นนั้นเช่นท่านสอนว่าเกสาโลมานะขาทันตาตะโจดังนี้เป็นต้น นี่คือท่านสอนเราเรียนให้ทราบว่าเกสาคืออะไร โลมานะขาทันตาตะโจแต่ละอย่างละอย่างคืออะไรอะไร พระพุทธเจ้าก็สอนสภาพความเป็นอยู่ความเป็นไป ของสิ่งเหล่านี้ที่มีอยู่ กับตัวเอง แล้วเข้าไปถึงอาการ32ทุกแง่ทุกมุมโดยลำดับให้ทราบว่าสิ่งนั้นเป็นนั้นสิ่งนั้นเป็นนั้นแล้วความเป็นอยู่ของสิ่งนั้นความแปรสภาพหรือความเป็นไปของสิ่งนั้นเป็นไปอย่างไร และธรรมชาตินั้นคืออะไรแน่ตามหลักความจริงของมัน ให้เราทราบ เพื่อจะแก้สมมุติ ที่เป็นเครื่องผูกพันจิตใจเรามานาน ทางสมมุติเราว่าสิ่งนั้นเป็นนั้นสิ่งนั้นเป็นนั้นก็จริง แต่ว่าสิ่งใดเป็นไรก็ยึดถือในสิ่งนั้นรักก็ยึดถือชังก็ยึดถือเกลียดก็ยึดถือโกรธก็ยึดถือ อะไรๆยึดทั้งนั้นนี่เป็นเรื่องของโลกคือเรื่องของกิเลสมีแต่เรื่องยึดเรื่องพัน ให้เหนียวแน่นไปหมดแต่เรื่องธรรมรู้แล้วปล่อยวางเป็นลำดับลำดับลำดับปล่อยวางภาระคือความยึดมั่นถือมั่นเป็นภาระอันหนัก แล้วปล่อยไปเรื่อยๆ จนกระทั่งปล่อยได้โดยสิ้นเชิง เพราะรู้ตลอดทั่วถึงตามหลักธรรมชาติของมัน ที่สืบเนื่องมาจากการได้ศึกษาจากพระพุทธเจ้า กลายเป็นปฏิเวธไปโดยลำดับลำดับอย่างนี้ นั่นแหละครั้งพุทธกาลท่านสอนกันอย่างนี้เป็นส่วนมาก มีความหนักแน่นมั่นคงในการประพฤติปฏิบัติยิ่งกว่าสิ่งอื่นใด ก็มีที่ท่านกล่าวไว้ว่า เป็นพระธรรมวินัยธร เป็นพระวินัยธรเป็นธรรมกถึกนี่ก็มี คือนักเทศ แต่ธรรมกถึก ของพระอรหันต์ผิดกับธรรมกถึก ทั่วๆไป พระธรรมกถึกก็เช่นอย่างพระปุณณมันตานีบุตร ท่านเป็นธรรมกถึกเอก ส่วนมากท่านยกเอาสันเลขกถา เป็นเครื่องแสดง สันเลขกถาคือ กล่าวถึงเรื่องความขัดเกลากิเลสทั้งนั้นนับแต่อปิชตาขึ้นไป จนกระทั่งถึงวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะนี่ท่านมักแสดงเสมอพระพุทธเจ้าทรงยกให้เป็นเอตคะในทางธรรมกถึก เรียกว่าเป็นธรรมกถึกเอก พระปุณณมันตนีบุตร ท่านสอน ด้วยเหตุด้วยผลด้วยความสัตย์ความจริงซึ่งออกมาจากจิตใจของท่านที่รู้แล้วจริงๆไม่สอนแบบลูบๆคลำๆตามที่ได้เรียนมาซึ่งตนเองก็ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรแน่ เพราะจิตใจยังไม่สัมผัสธรรม เป็นแต่ยังจำชื่อของธรรมได้เท่านั้น ส่วนพระปุณมันตนีบุตรนั้น ท่านเป็นพระอรหันต์ด้วย รู้แจ้งสัจธรรมทั้งสี่ได้โดยตลอดทั่วถึงด้วย เพราะฉะนั้นท่านจึงกล่าว สันเลขธรรมทั้ง10ประการนี้ได้โดยถูกต้อง ท่องแท้ไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนจากหลักความจริงเพราะจิตท่านทรงหลักความจริงไว้เต็มส่วน นี่ธรรมกถึก ที่เป็นอรรถเป็นธรรม เป็นความถูกต้องดีงามแท้เป็นอย่างนั้น ส่วนธรรมกถึกที่มีกิเลสมันผิดกัน อันนี้เราไม่ต้องกล่าวไปมาก ครั้งพุทธกาลก็ยังมีอยู่บ้างเหมือนกันเช่นบางองค์ก็ มีลูกศิษย์ลูกหาเป็นจำนวนร้อยๆ ที่ไปเรียน ทำกับท่าน เรียนเหมือนเรียกว่าปริยัติ จนถึงบางองค์พระพุทธเจ้าได้ทรงตำหนิ ด้วยทรงเห็นอุปนิสัยของท่าน เช่นพระโพธิราชเป็นต้น มีท่าน เป็นผู้ ทรงทำไว้ได้มากมายก่ายกอง เป็นพระหุสูตร แต่ไม่ใช่พระหุสูตรดังพระอานนท์ เป็นผู้เรียนมากมีลูกศิษย์บริวารตั้ง500ทั้งๆที่เป็นอุปนิสัยมีอุปนิสัยอยู่แต่ก็ลืมตัวของตัว เมื่อเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงแสดงเป็นเชิงตำหนิ เพราะพระพุทธเจ้าทรงตำหนิใครก็ตามทรงสรรเสริญใครก็ตามต้องมีเหตุมีผลโดยสมบูรณ์อยู่ภายในความติชมนั้นๆเมื่อท่าน ทรงตำหนิพระ โพธิรัต พระโพธิรัตจึงมีความสลดใจตนเอง ขณะที่เข้าไปเฝ้า ท่านทรงย้ำแล้วย้ำเล่าอยู่นั่นแหละ โพธิรัตก็แปลว่าใบลานเปล่า เดียนเปล่าๆพูดง่ายๆว่าหัวโล้นเปล่าๆก็ว่าไปเรื่อย อย่างท่านอาจารย์มั่นท่านเทศอย่างนั้น เดียนเปล่าหัวโล้นเปล่าๆกินเปล่านอนเปล่าท่านว่าไปเลยท่านแปลจากโพธิรัตอันเดียวเท่านั้นคือท่านสอนพระนี่ ท่านยกเพียงเรื่องของพระโพธิรัตมาพูด ให้เป็นประโยชน์สำหรับพระผู้ที่ฟังอยู่ในขณะนั้นซึ่งมุ่งถือประโยชน์อยู่แล้วโดยเต็มอย่างเต็มใจ ฟัง เวลาท่าน ทรงเรียก พระโพธิรัตก็มีโพธิรัตเข้ามาโพธิรัตเธอจงไปอะไรกับโพธิรัตโพธิรัตแปลว่าใบลานเปล่าใบลานเปล่าเลี้ยนเปล่า แก้กิเลสตัวเดียวก็ไม่ได้ เลี้ยนเปล่ากิเลสมากพอกพูนขึ้นโดยลำดับอะไรท่าน หาอุบายว่าให้พระโพธิรัต เวลา ทูลลากลับไปแล้ว ด้วยความสลดสังเวช เป็นเหตุให้ฝังจิตฝังใจ พอไปถึงวัดเท่านั้น ก็ขโมยหนีจากพระซึ่งมีจำนวนตั้ง500องค์อยู่ด้วยกัน บรรดาที่เป็นลูกศิษย์ ออก ปฏิบัติกรรมฐานโดยลำพังองค์เดียวเท่านั้น แล้วก็ไปสู่สำนักหนึ่ง ซึ่งสำนักนั้นล้วนแล้วตั้งแต่เป็นพระอรหันต์ทั้งนั้นนับตั้งแต่พระมหาเถระลงไปจนกระทั่งถึงสามเณรน้อย เป็นพระอรหันต์ด้วยกันทั้งหมด เหตุที่ท่านจะออกไปท่านเกิดความสลดสังเวชว่า เราก็เรียนมาถึงขนาดนี้ แทนที่พระพุทธเจ้าจะทรงชมเชยในการศึกษาเราเรียนมาไม่มีเลยมีแต่เอะอะก็โพธิรัตโพธิรัตโพธิรัตไปเสียหมด ทุกแง่ทุกมุมไม่มีแง่ใดที่จะทรง ชมเชย แสดงว่าเรานี้ไม่เป็นประโยชน์อะไรจากการศึกษาเราเรียนมา หากจะเป็นประโยชน์อยู่บ้างพระองค์ทรงต้องทรงชมเชยในแง่ใดแง่หนึ่งแน่นอน ท่านนำอันนี้ไปพิจารณา แล้วก็ออกประพฤติปฏิบัติ พอก้าวเข้าไปสู่สำนักพระมหาเถระดังที่กล่าวนี้ ก็ไปถวายตัวเป็นลูกศิษย์ท่าน บรรดาพระอรหันต์ท่านฉลาด แหลมคมอย่างลึกๆ เพราะฉลาดออกมาจากหลักธรรมชาติ เวลาเข้าไปมอบกายถวายตัวต่อท่าน ท่านก็หาอุบาย ถ่อมตนพูดต่างๆนานา เพื่อจะหลบเลี่ยงตนเอง หรือจะเป็นอุบายก็อะไรก็ ยากที่จะ คาดคะเนถึงท่านได้ ว่า ท่านก็เป็น ผู้ศึกษาเรียนมาจนถึงขนาดนี้แล้วเป็นคณาจารย์ มาเป็นเวลานานจะให้พวกผมสอนท่านอย่างไรได้ผมไม่มีความสามารถนะท่านว่างั้นทั้งที่ท่านเป็นพระอรหันต์ ท่านลองไปถามท่านตรงนั้นลองดู บางทีท่านอาจจะมีอุบายแนะนำสั่งสอนท่านได้ท่านก็ไปจากองค์นี้แล้วไปถวายตัวต่อองค์นั้นองค์นั้นก็หาอุบายพูดแบบเดียวกัน แล้วก็ไปหาองค์นั้นให้ไปหาองค์นั้นให้ไปหาองค์นั้นองค์ไหนพูดแบบเดียวกันไปหมด จนกระทั่งถึงสามเณรองค์สุดท้าย ก็ไปพูดแบบเดียวกัน คือขอถวายตัวเป็นลูกศิษย์ เณรก็ พูดทำนองเดียวกัน ทีนี้พระมหาเถระ ท่านเห็น ท่ามาการหรือว่าท่านจะหาอุบาย ต้อนเณรเข้าสู่พระองค์นี้หรือว่าต้อนพระองค์นี้เข้าสู่เณรก็ เราก็คาดไม่ได้เหมือนกันนะคาดยาก ลองทดลองดูที่เณรว่างั้น จะพอมีอุบายสั่งสอนท่านได้ไหม ตกลงก็เลยท่านก็มอบกายถวายตัวต่อเณรนั้นทันที แล้วเณรนั้นก็สอนทีนี้ เราคอยฟังที่เรามันน่าฟังที่เณรสอนพระมหาเถระนี่ หาอุบายสอนด้วยวิธีต่างๆเช่นให้พระมหาเถระไปเอานั้นมาให้มั่งให้ไปเอานี้มาให้บ้างและให้ครองจีวรเช่นต้องการ สิ่งของอะไรวัตถุอะไรที่อยู่ในน้ำ แล้วก็ให้พระมหาเถระครองผ้าไป ถ้าจะเปียกจีวรจริงๆ ก็ให้ขึ้นมาเสียเอาละไม่เอามันลึกว่ะหาอุบายนั่นความจริงเป็นการทดลองทั้งนั้น พระมหาเถระองค์นั้นก็ ที่เป็นธรรมกถึกเอกนั่นน่ะ ไม่มีขัด สมกับคำที่ว่ามอบกายถวายตัวจริงๆเณรสั่งให้ไปไหนไปหมด บางทีให้ไปเอา อะไรอยู่ในกอไผ่ น้ำหนามนู่น รกๆหน่อย ก็ท่านก็ไปและให้ครองผ้าไปด้วยท่านก็ไป เวลา ถึงหนามจริงๆท่านก็ให้ถอยมาเอาละไม่เอามันลำบากอ่ะ หนามเกาะผ้าบางอะไรหาใบ หลายแง่หลายมุม จนกระทั่งทราบชัดว่าพระองค์นี้ ไม่มีทิฏฐิมานะเป็นผู้มุ่งหน้าต่ออัตธรรมจริงๆแล้วท่านจึงได้สอน เณรนะสอน เวลาท่านจะสอนท่านก็หาอุบายสอน ว่า มีจอมปลวกแห่งหนึ่ง มีรูอยู่7-6 รูท่านว่า เหี้ยใหญ่ มันอยู่ในจอมปลวกนี้ ชอบออกเที่ยวหากิน ตามช่องต่างๆ เพราะงั้นเพื่อจะจับ ตัวเหี้ยนี้ได้ ให้ท่านจงปิด ใน5ช่องนั้นเสีย แล้วเอาไว้เพียงช่องเดียวแล้วนั่งเฝ้าจ้องอยู่นั้น เหี้ยไม่มีทางออกจะออกมาช่องเดียว แล้วก็จับตัวได้ เป็นข้อเปรียบเทียบ ในภายในตัวของเรานี้เป็นเหมือนจอมปลวกนี่ท่านแยกนะ ท่านอุปมาอุปไมยเข้ามา มันมีทวารหก คือตาเป็นช่องหนึ่งหูเป็นช่องหนึ่งจมูกช่องหนึ่งลิ้นช่องหนึ่งกายช่องหนึ่งใจช่องหนึ่ง ให้ท่านปิดไปเสีย ในทวารทั้งห้านั้น คือตาหูจมูกลิ้นกายปิดทำเหมือนไม่รู้ไม่ชี้ไม่เห็นไม่ได้ยินอะไรทั้งหมดราวกับว่าโลกอันนี้ไม่มีอะไรเลย ให้เหลือแต่ความรู้ล้วนๆ ให้พิจารณาดูที่นี้อารมณ์มันจะเกิดขึ้นจากจิต อารมณ์ดีอารมณ์ชั่วมันจะปรากฏขึ้นที่จิต ซึ่งเป็นช่องเดียวเท่านั้นที่เรามีสติ จ้องมองดูอยู่ตลอดเวลาไม่ประมาท แล้วเราจะจับเหี้ยได้คือความคิดความปรุงของจิตจิตจะปรุงออกในทางดีทางชั่วอดีตอนาคต ปรุงไปรักไปชังเกลียดโกรธกับอะไรก็จะทราบได้ทุกระยะระยะเพราะความมีสติกำกับรักษาอยู่กับความรู้อันนี้ พระเถระองค์นั้นก็เมื่อได้ฟังจากสามเณรก็ได้สติได้อุบายขึ้นมาโดยลำดับลำดับ เณรเห็นว่าสมควรที่จะพาไปเฝ้าพระพุทธเจ้าก็เลย พาพระเถระนี้ไป เณรเป็นอาจารย์ พระมหาเถระนี้เป็นลูกศิษย์ เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงสั่งสอนและก่อนที่จะ ประทานโอวาทก็ถามเป็นยังไงเณรลูกศิษย์ของเธอเป็นยังไงบ้างนั่นฟังดิ เณรก็กราบทูลว่าเป็นผู้ละทิฏฐิมานะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นที่น่าสงสารมาก ไม่มีทิฏฐิมานะอันใดที่แสดงขึ้นเลย แม้จะเป็นผู้ได้เรียนมากและเป็นมหาขนาดมหาเถระก็ตาม แต่กิริยาอาการที่ซึ่งแสดงซึ่งความสนใจเป็นที่เป็นความอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นความสนใจที่อยากรู้อยากเห็นในความจริงทั้งหลายอยู่ตลอดมา พระพุทธเจ้าก็ทรงสอนปัญญาเวชัยเตภูริที่นี่ ปัญญาซึ่งเปรียบเหมือนแผ่นดิน พยายามทำปัญญาให้มีความมั่นคงเหมือนแผ่นดิน แล้วสามารถที่จะแทงทะลุอะไรๆได้หมดเพราะความแน่นหนามั่นคงเพราะความเฉียบแหลมของสติปัญญา พระองค์ก็ทรงสอนวิปัสสนาในขณะนั้น แยกธาตุแยกขันธ์อายตนะ ส่วนต่างๆออกมานั่นเป็นนั่นอันนั้นเป็นนั่นอันนั้นเป็นนั่น ให้พระมหาเถระนั้นเข้าใจโดยลำดับโดยทางวิปัสสนา ออกจากนั้นก็มาแยกถึงนี่แหละพูดถึงพวกรูปพวกเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ แต่ละอย่างละอย่างมันเป็นอาการของจิตส่วนมากจิตไปหลงอาการเหล่านี้ จึงไม่ทราบว่าตัวของตัวอยู่ไหนไปอิงอยู่กับอาการคือรูปว่ารูปเป็นตนมั่งว่า เวทนาเป็นตนมั่งสัญญาเป็นตนมั่งสังขารเป็นตนมั่งวิญญาณเป็นตนมั่งเลยหาตนไม่ได้อะไรอะไรก็ว่าแต่ตนเวลาจะจับเอาตนจริงๆตัวจริงๆ หาความจริงไม่ได้นี่ เพราะอาศัยสิ่งเหล่านี้ซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งของมัน ด้วยอำนาจแห่งกิเลสความลุ่มหลงนี้ไปเข้าใจว่าเป็นตนเป็นตัวจึงไปเสียเวลากับสิ่งนี้นอกจากการเสียเวลาเพราะความหลงกับสิ่งเหล่านี้แล้วยังได้รับความบอบช้ำทางด้านจิตใจอีกด้วย เพราะฉะนั้นจงใช้ปัญญาพินิจพิจารณาให้เห็นตามความจริงของมันนะ เวลาพระพุทธเจ้าท่านทรงประทานโอวาท ให้ดูให้ชัดเจนรูปมีอะไรถึงเรียกว่ารูปมันผสมส่วนกับอะไรบ้าง คำว่ารูปนี้มีกี่อาการอาการหนึ่งคืออะไรอาการที่สองที่สามไปคืออะไรแล้วรวมกันอยู่ นี่เรียกว่ารูปสภาพความเป็นอยู่ของมันเป็นอย่างไร เป็นอยู่ด้วยการบำบัดรักษาเป็นอยู่ด้วยความปฏิกูลโสโครกเหมือนกับป่าช้าผีดิบเต็มอยู่ภายในร่างกายนี้แต่เราก็ ยัง มีความดื้อด้าน อาถรรพ์ถือว่านี่เป็นเราเป็นของเราไม่ทราบว่าสิ่งเหล่านี้เป็นของสกปรกโสมมเป็นกองอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นป่าช้าผีดิบบ้างเลยนั่น พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนเพราะฉะนั้นจงพิจารณาสิ่งเหล่านี้ให้เห็นตามความจริงของมัน พูดแล้วในหลักธรรมชาติของมันก็คือธาตุย่นเข้ามา ก็คือสกลกาย เต็มไปด้วยปุโพโลหิตน้ำเน่าน้ำหนองเต็มไปหมดอันใดสิ่งใดที่จะควรยึดว่าเป็นเราเป็นเราด้วยความสนิทใจไม่มีเลย จึงขอให้พิจารณาโดยตามหลักความจริงของมันทั้งความเป็นอยู่ ทั้งความสลายทั้งความแตกดับทำลายลงไปมันไปเป็นนั่นเป็นนั่นคือเป็นธาตุ ลงไปเป็นธาตุธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟส่วนเวทนาก็พิจารณาแยกแยะให้เห็น ความสุขก็ดีความทุกข์ก็ดีความเฉยๆก็ดีมันเกิดขึ้นทั้งทางกายและทางใจ เป็นแต่สักว่าอาการอันหนึ่งเกิดขึ้นเท่านั้น ทุกข์ปรากฏขึ้นมาก็เป็นความจริงอันหนึ่งของมันตัวมันเองก็ไม่ทราบความหมายของมันการที่เราไปให้ความหมายให้มันนั่นก็เท่ากับผูกมัดตนเองเท่ากับเอาไฟมาเผาลนตนเอง เพราะความลุ่มหลงนี่เองจึงไปให้ความหมายเขาในทางที่ผิดโดยที่ถือว่าเขาเป็นเรา ทุกข์ก็เป็นเราเป็นไฟทั้งกองก็ยังเป็นเราอะไรๆก็เป็นเราอะไรก็เป็นเราหมดหาตัวเราไม่เจอจึงเจอแต่ความทุกข์นี่เพราะความลุ่มหลงท่านสอน สัญญาก็คือความจำจำแล้วหายไปจำแล้วหายไปต้องการก็จำขึ้นมาใหม่มีความเกิดความดับความเกิดความดับประจำตนของเขาทั้งเวทนาทั้งสัญญาทั้งสังขารทั้งวิญญาณมีลักษณะเช่นเดียวกันถ้าพิจารณาสิ่งหนึ่งให้เข้าใจโดยแจ่มแจ้งชัดเจนหรือประจักษ์ด้วยปัญญาแล้วอาการทั้งห้านี้มันเหมือนกันหมด ไม่ใช่เมื่อสรุปความนั้นแล้วไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราทั้งนั้นเป็นความจริงของเขาแต่ละอย่างอย่างเรียกว่าเป็นอาการของขันธ์ ส่วนนามธรรมก็เป็นอาการมาจากจิตส่วนรูปก็เป็นเรื่องของรูปอันหนึ่งต่างหากแต่เพราะใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธาน สุดท้ายก็ใจเป็นบ่อยเขาเพราะรับใช้สิ่งนี้ด้วยความลุ่มหลงตัวเอง ยังถือว่าเขาเป็นเราเป็นเราก็เท่ากับถือเขาเป็นนายเรานานฟังสิ นักปราชญ์ท่านสอน เราว่าเป็นเราเป็นของเรา เราภาคภูมิใจกับคำว่าเรากับคำว่าของเราเหมือนกับเรามีอำนาจวาสนาในสิ่งเหล่านี้เป็นผู้ปกครองนี้ความจริงเราเป็นคนรับใช้สิ่งเหล่านี้ลุ่มหลงก็คือเราเนี่ย ได้รับความทุกข์ความลำบากมากระทบกระเทือนก็คือมากระทบกระเทือนเรา แบกหามสิ่งนี้ก็คือเราแบกหามด้วยสิ่งเหล่านี้ด้วยความลุ่มความหลงก็คือเราผลสุดท้ายเราเป็นคนแย่เนี่ย เพราะความลุ่มหลงเพราะฉะนั้นจงแยกสิ่งเหล่านี้ออกให้เห็นตามความจริงของมันจิตจะได้ถอนตัวออกมา อยู่ตามหลักธรรมชาติของตนต่างอนต่างอันต่างจริงไม่กระทบกระเทือนกัน แล้วก็จะปลดเปลื้องภาระทั้งหลายที่เกิดขึ้นจากความยึดถือที่เรียกว่าอุปทาน ใจก็เบาไปโดยลำดับเมื่อละได้ขาดโดยสมบูรณ์แล้ว เรื่องใจกับขันธ์ก็จะทราบกันตามความจริงของมันแล้วมายึดไม่ถือกันความกังวลกับเรื่องขันธ์เพราะอำนาจแห่งอุปทานนี้ไม่มีเนี่ย ให้พิจารณาเข้าไปถึงตัวจิตนั่นแหละคือเหี้ยจริงๆ อยู่ที่จิต ตัวเหี้ยจริงๆมันออกช่องนี้ที่นี่พิจารณาตัวช่องมาเลยจนกระทั่งเข้าไปหาตัวของมันคือตัวเหี้ยจริงๆ คืออะไรตัวเหี้ยจริงๆก็คือจิตจิตคืออะไรก็คือ รังแห่งวัฏจักร เพราะกิเลสอาสวะส่วนละเอียดที่สุดฝังจมอยู่ภายในจิตโดยไม่รู้สึกตัวจึงต้องใช้ปัญญาพิจารณา แยกแยะกำหนดเอาจิตนั้นเป็นเป้าหมายแห่งการพิจารณาเช่นเดียวกับอาการต่างๆที่เราพิจารณาไปโดยลำดับด้วยปัญญาของเรา เมื่อเราถือเป้าหมายเป็น จุดที่พิจารณาด้วยความไม่เว้นด้วยความไม่สงวนอันใดไว้หมดต้องการแต่ความจริงที่จะทราบจากการพิจารณาจิต อันเดียวคือจิตนี้เท่านั้นแล้ว เราจะทราบชัดภายในจิตว่ามีอะไรนั่นท่านสอน กำหนดเข้าไปพิจารณาเข้าไปจิต ถ้าหาก เราพูดตามหลักของการพิจารณาแล้วจิตก็เป็นตัวอนิจจังเป็นตัวทุกขังเป็นตัวอนัตตาเพราะมีสมมุติแทรกอยู่ในนั้นจึงต้องเป็นลักษณะสามได้คือเป็นไตรลักษณ์ได้ ฟาดฟันหั่นแหลกลงไปที่ตรงนั้นโดยไม่ต้องถือมั่นว่าจิตนี้เป็นเราจิตนี้เป็นของเรา ไม่เพียงแต่ว่าไม่ยึดมั่นถือมั่นในรูปเวทนาสัญญาสังขารว่าเป็นเราเป็นของเรายังกำหนดให้เห็นชัดเจนในจิตนี้อีกว่าควรจะถือเป็นเราเป็นของเราหรือไม่กำหนดลงไปพิจารณา ลงไปแยกแยะให้มันเห็นชัดตามความจริงสิ่งที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาซึ่งแทรกในจิตนี้กระจายออกหมดไม่มีอะไรเหลือเลย เมื่อธรรมชาติอันนี้ ได้กระจายหายไปไม่มีอะไรเหลือแล้วอนิจจังทุกขังอนัตตาที่มีอยู่ภายในจิตก็หายไปพร้อมๆกันคำว่าจิต อันนี้เราจะเรียกว่าจิตก็ได้ไม่เรียกก็ได้เพราะนอกจากสมมุติไปโดยประการทั้งปวงแล้วแยกตัวออกจากสมมุติแล้วคำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาจึงไม่มีภายในจิต ทั้งที่ทุกสิ่งทุกอย่างสลายตัวไปแต่ความรู้นั้นกลับบริสุทธิ์ขึ้นมาไม่สลายหรือไม่ชิบหายไปกับสิ่งทั้งหลายเลย นี่เรียกว่าจับตัวเหี้ยได้แล้ว เหี้ยใหญ่คือตัวนี้เอง นี่ท่านพูดไว้ในตำราท่านว่าอย่างนั้น จับตัวนี้ได้แล้วก็ เป็นผู้สิ้นจากทุกข์ พระโพธิสัตว์ก็ได้หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะในขณะที่พระพุทธเจ้า ประทานพระโอวาท จบลงในขณะนั้น เพราะเข้าถึงจุดอันนี้จุดตัวเหี้ยใหญ่นี้ ให้ทำลายตัวเหี้ยใหญ่นี้ให้ได้ด้วยปัญญา ท่านมาปัญญาเวชายเตภูริท่านมา ทำปัญญาให้เป็นเหมือนแผ่นดินมั่นคง ต่อความจริงทั้งหลายพิจารณาให้เข้าถึงความจริงให้รู้ความจริงสมกับปัญญาคือความจริงอันแหลมคมมากนะ นี่ก็ให้ยังเข้าไปถึงจุดยอดแห่งกิเลสทั้งหลายคืออะไรก็คือจิตที่เต็มไปด้วยวิชานั่นแหละ เมื่อพิจารณาธรรมชาตินี้ให้แตกกระจายออกไป แล้วจิตก็บริสุทธิ์เมื่อจิตบริสุทธิ์แล้วคำว่าเหี้ยก็เรียกว่าจับได้ก็ถูก ถึงตัวจริงของธรรมก็ถูก หมดปัญหา เนี่ยการพิจารณาธรรม ท่านสอนอย่างนี้พระพุทธเจ้า นี่เราพูดถึงเรื่องปริยัติปฏิบัติปฏิเวธ ในครั้งพุทธกาลก็มีมาอย่างนั้นเหมือนกัน แต่ท่านมีความหนักแน่นในการประพฤติปฏิบัติมากกว่าอย่างอื่นอย่างใด ไม่เหมือนสมัยทุกวันนี้ซึ่งมีแต่การเรียนมากๆไม่สนใจมีการประพฤติปฏิบัติเลย ความจำอาจจำทำได้นั่นมันก็ไม่ผิดกันอะไรกับนกขุนทองที่แก้วเจ้าขาแก้วเจ้าขา แต่เวลาเอาแก้วมาให้นกขุนทองดูจริงๆแล้วไม่ทราบเลยว่าคืออะไร นี่ทีนี้คำว่าธรรมนั้นคืออะไร ถ้าเราไม่ได้สนใจกับการประพฤติปฏิบัติ ตามหลักธรรมที่เราได้ร่ำเรียนมาแล้วมันก็เท่ากับว่าแก้วคืออะไรนั่นแหละ ธรรมคืออะไรเราก็ไม่ทราบสมาธิคืออะไร ใจเราไม่เคยสัมผัสเพราะไม่เคยนั่งสมาธิ ปัญญาคืออะไร เราก็ไม่ได้สัมผัสจิตเพราะเราไม่ได้เจริญปัญญา ทางด้าน การปฏิบัติ วิมุตติคืออะไรเราก็ไม่ทราบเพราะจิตเราไม่เคยหลุดพ้นเนื่องจากจะสั่งสมนอกจากจะสั่งสมกิเลสให้เต็มหัวใจจนแบกไปไม่ไหวนั่งอยู่ก็ครางนอนอยู่ก็ครางไปไหนก็บ่นเป็นทุกข์ยุ่งไปหมดทั้งๆที่ตนสำคัญว่าตนฉลาดเรียนมามาก แต่ก็บ่น ให้ทุกข์ซึ่งมีอยู่เต็มหัวใจไม่ได้วายแต่ละวันละวัน นี่เพราะฉะนั้นเพื่อทราบธรรมชาติความจริงนี้ แล้วให้หายบ่น จึงต้องเรียนให้เข้าถึงความจริงให้สัมผัส สมาธิเป็นอย่างไรให้สัมผัสด้วยการปฏิบัติภาวนาของตน ปัญญาเป็นอย่างไรให้สัมผัสด้วยการปฏิบัติของตน ความบริสุทธิ์หรือวิมุตติเป็นอย่างไรให้ได้สัมผัสกับใจตัวเองแล้วจะไม่ถามใคร แม้พระพุทธเจ้าจะ ประทับอยู่ที่ตรงหน้าเรานี้ก็ตามจะไม่ทูลถามพระพุทธเจ้าให้พระองค์รำคาญเลยและให้เราเสียเวลาเลย แสดงความโง่ความหลงออกมาทั้งๆที่ตนรู้แล้ว ใครจะไปแสดงออกมาก็รู้แล้วถามทำไมนั่น เพราะความจริงเสมอกัน คำว่าสันทิฏฐิโก ผู้ปฏิบัติจะพึงรู้เองเห็นเองนั้นพระพุทธเจ้าไม่ทรงผูกขาดมีไว้สำหรับผู้ปฏิบัติ โดยทั่วกันตั้งแต่ครั้งนั้นมาจนกระทั่งถึงบัดนี้ตามหลักธรรมที่ท่านสอนไว้ไม่มีเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใด ตั้งแต่ครั้งพุทธกาลมาจนกระทั่งถึงบัดนี้ธรรมเป็นธรรมชาติที่คงเส้นคงวาเสมอมา ถ้าผู้ปฏิบัติให้เป็นไปตามหลักธรรมนั้นแล้วเรื่องมรรคผลนิพพานไม่ต้องไปถามใครจะพึง ขุดค้นขึ้นมาได้ด้วยข้อปฏิบัติคือศีลสมาธิปัญญานี้เท่านั้นไม่มีอย่างอื่นอย่างใดที่จะมาปิดกั้นมรรคผลนิพพาน ให้สิ้นเขตสิ้นสมัยและไม่มีสิ่งใดที่จะ ขุดค้นมรรคผลนิพพานขึ้นมาให้รู้เห็นได้นอกจากการประพฤติปฏิบัติด้วยศีลสมาธิปัญญานี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นหลักมรรคแปดคือ สมาธิเป็นต้นมีสมาธิเป็นที่สุดที่ท่านเรียกมัชฌิมา นี้จึงเป็นธรรมสำคัญหรือเป็นธรรมสม่ำเสมอเป็น ธรรมศูนย์กลางในการแก้กิเลสอาสวะทั้งหลายตลอดมาตั้งแต่โน้นจนกระทั่งถึงบัดนี้และตลอดไป ไม่มีทางสิ้นสุด ต้องเป็นมัชฌิมาปฏิปทากับผู้ปฏิบัติโดยถูกต้องอยู่นั้นโดยลำดับ ผลที่จะพึงได้รับจากการปฏิบัติจะไม่ต้องไปถามใคร ขอให้ดำเนินตามหลักธรรมนี้ให้ถูกต้องเท่านั้นเป็น ที่เหมาะสมอย่างยิ่งที่ควรจะได้รับผลปรากฏขึ้นภายในจิตใจของตน ที่ว่ามรรคผลนิพพานสิ้นเขตสิ้นสมัยไปแล้วนั่นก็คือคนไม่เคยปฏิบัติคนไม่เคยสนใจกับธรรมะ เราจะไปรู้เรื่องว่ามรรคผลนิพพานว่าสิ้นเขตสิ้นสมัยได้อย่างไร ก็อุตริพูดไปอย่างนั้นตามความโง่เง่าเต่าตุ่นของตนเองนอกจากนั้นก็ทำให้คนอื่นให้โง่ไปด้วยถ้าผู้ต้องการจะโง่อยู่แล้วโง่ได้จริงๆเพราะคำนี้เป็นคำพูดที่โง่ ถ้าผู้ปฏิบัติเพื่อมีเหตุมีผลถือพุทธังสรณังคัจฉามิแล้วจะไม่สนใจกับคำนี้เลย จะสนใจ หลักธรรมที่พระเจ้าทรงสอนไว้แล้วปฏิบัติตามนั้นนั่นแหละเป็นสิ่งที่เหมาะสมและถูกต้องที่สุด เราทั้งหลายได้รับ พระโอวาท คือศาสนธรรมจากพระพุทธเจ้ามาโดยถูกต้องแม่นยำแล้ว กรุณานำไปปฏิบัติกำจัดสิ่งที่เป็นภัยต่อจิตใจของตน ผลที่พึงพอใจโดยลำดับเราจะเป็นผู้ได้รับเป็นผู้ครองเป็นเจ้าของสมบัติที่ประพฤติปฏิบัติได้นั้น โดยทั่วถึงกันจึงขอยุติเพียงเท่านี้